คือด้วยความที่เราเขียนเรื่องเศร้าอ่ะเรารู้เลยว่าปล่อยออกไปครั้งนี้เราไม่เคยเขียนมาก่อนเราไม่เคยทำอะไรกับการเขียนเลยมีแต่โพสต์รูปโพสต์อะไรงานของเราแสดงรีวิวการปล่อยงานเขียนออกไปอ่ะคนแม่งต้องเข้าใจว่ากูเขียน status Facebook แน่นอนเหมือนรู้สึกอะไรก็แบบ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆช่วงประมาณ ปีแรกคนปลอบใจเยอะมาก สู้ๆนะแบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็พยายามแชร์มุมมองความคิดที่ดีให้เราอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็ขอบคุณเราก็ซึ้งใจแต่เราก็สงสัยว่ามันเมื่อไหร่ที่จะเข้าใจสักที ความหวังดีเนี่ยมันดีแหละแต่ว่ามันไม่ถูกเรื่องไงเราไม่ได้อกหักเว้ย เรามีความฝันแต่เรื่องที่เราโดนปลอบใจเนี่ยมันทำให้ความฝันเราอ่ะมันขับเคลื่อนไปได้ยากอ่ะมันถูกดึงรั้งไว้ด้วยความไม่เชื่อถือและไม่มีน้ำหนักทางคำพูดของงานเขียนเราอ่ะเพราะเราไม่เคยเขียน เราไม่มีน้ำหนักทางคำพูดมาพอที่จะให้คนเชื่อได้ว่าเนี่ยคืองานเขียนเว้ยไม่ใช่ status Facebook อันนั้นนะคือช่วงเวลาที่ลำบากที่สุด